สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 นะคะ สินค้ามาใหม่ราคาไม่แพงนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ และผาน5ตาช้างนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 498,000 บาทเท่านั้นค่ะ 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 60 เลยนะคะ ตัวนี้ L5018 รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยเลยนะคะ ลูกค้าปี 60 เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สีตามสายเลสยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ L5018 นะคะ ราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 359 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 359 ชั่วโมงค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ สวยงามเลยนะคะ รถปี 60 นะคะ น่าใช้มากๆนะคะ สำหรับใครที่หาราคาไม่แพงอยู่นะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะ ลูกค้า มาดูด้านยางค่ะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสำหรับ L5018 ค่ะ มาพร้อมผาน 5 นะคะ Heavy Part ตาช้างใบเต็มนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะตัวนี้ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 498,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้เลยนะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ใครสนใจก็โทรได้เลย 0819136451 นะคะ ตัวนี้ L5018 ค่ะ 498,000 บาทนะคะ ส่งให้ฟรี โอนจองได้เลยนะคะ โอนมัดจำเพียง 10,000 บาทค่ะ รถถึงบ้านแล้วค่อยเก็บเงินนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจก็โทรได้เลย 0819136451 ค่ะ พี่พายขับให้หน่อย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L5018 ตัวนี้ค่ะ เครื่องดีไฮดรอลิกดีนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบราคาไม่แพงนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่ราคาไม่ถึง 500,000 นะคะ ควรจับจองนะคะตัวนี้